ไม่เป็นไร
เป็นแม่คนไหน เป็นไงดี
เขาก็เรียนที่วัดสิงห์นั่นแหละค่ะ
ปกติขายของอยู่ตรงนี้
ค่ะ
มีใครมาซื้อเนี่ยแถวนี้หรือมีบ้านใกล้
แถวก็ขายด้วยอะไรด้วย
อ๋อ ตอนนี้ถึง 15,000 ไหมเนี่ย
ต้นที่ 2,000 ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ 1,000 แล้วก็อันนี้
ความภาคภูมิใจอะไร ในตัวของหนูเองมากที่สุดคะ
น่าจะเป็นเรื่องการเรียนค่ะเพราะว่าหนูพยายามรักษาเกรดเพื่อให้ไม่ต่ำกว่า 3.5 ค่ะ รู้สึกว่าหนูไม่ได้เก่งขนาดที่จะได้เป็นหมอได้หนูก็เลยแบบว่าอยากช่วยในเรื่องยาในเรื่องจัดยาให้คำปรึกษาเบื้องต้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าไม่ได้เภสัชนี่กะว่าจะเป็นอะไรต่อ
ก็ถ้าไม่ได้เภสัชก็จะเป็นพวก บัญชีหรือว่าอะไรประมาณนั้น
กาแฟค่ะตั้งแต่ที่เขาเรียนมาตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 เขาก็จะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะคะเขาจะได้รับ เขาเวลามีกิจกรรมในโรงเรียนเขาก็จะ ร่วมทำตลอดนะคะอย่างเช่นประกวดวาดภาพอะไรอ่ะ
การเรียนอยู่กับเพื่อนค่ะส่วนอาจารย์ถ้า อาจารย์เขา ต้องการความช่วยเหลือหนูก็จะเข้าไปช่วยเวลาหนูต้องการ
กรรมการทั้งหมดเลย
ก็ คือสาเหตุก็ ไม่แน่ใจว่า พอดีว่า หนูจะเรียนต่อม.4 แต่ ประมาณว่าค่ะก็
จบมาการแข่งขันต้องสูงมาก
ก็
นี่ยังต่อครับ
ถามยากรถเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย
รถอะไรคะ
มีรถบัส
มัธยมอันนี้ผู้ทรงวุฒิผู้มีอายุเยอะ
นี่มาในนามตัวแทน
นะคะก่อนหน้านี้เขาอยู่โรงเรียนไทยอยู่
ไม่รู้เรื่องอะไร
เขาบอกไม่รู้เรื่องแล้วก็
ไม่รู้เรื่อง
กว่านะ
ก็เลย
ครูเขาไม่ค่อยสนใจไปทางนู้นนะครับ
ป้าไม่สนใจก็ได้สามจนปริญญาตรี
ก็บอกว่าลูกอยากเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนถ้าไม่ตั้งใจเรียนแล้วคือคนที่ส่งเขาก็น้อยใจ
เท่ากับว่า
แล้วก็รายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเก็บผักขายค่ะแล้วก็ทำรายอาชีพเสริมค่ะ อยู่กับทวด ความสามารถพิเศษของหนูนะคะก็จะมีร้องเพลงพูดภาษาจีนซ่อมรถค่ะ หนูจะพูดภาษาจีนให้ฟังนะคะ ต้าเจีย
เนาะแล้วก็มีน้องอีก
น้องไม่ได้
ทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยเรียนได้ดีขนาดนี้เนาะ
ตอนนั้นอยู่กับย่าค่ะ
อ๋ออยู่กับย่าอันนี้มาอีก แล้วก็มาอยู่อีกฝั่งนึงอ๋อ นี่ตัว
ผมเป็นคนขาย ขายได้ดีไหมลูก วันนี้มีของไหมเนี่ยจะอุดหนุนเนี่ย
เราซื้อก็อยู่ในตลาดป่ะใช่ป่ะ
เป็นครูไทยค่ะแต่ว่า สอนทำดี
ดี ไอ้ปลูกเยอะๆเขาเรียกต้นอะไรครับ
สับปะรดสับปะรดมี
เอาไว้ทำอะไรขายหรือปลูกไว้อย่างนั้น
ก็ขายแล้วญาติ
ได้แล้วเอาแล้วเอาหนูเล่าเดี๋ยวได้มาคุยกัน
ไม่เป็นไรลูกมา
เอางั้นเราอยู่โซนนี้การมาที่จะรับออกมาให้เด็กกับครูอยู่ตรงนี้
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวเบญจวรรณ กาสงวนนะคะกำลังจะศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะที่โรงเรียนครูประชาสรรค์ค่ะ แล้วก็มีร้องเพลงได้ค่ะ แล้วก็ที่เคยแข่งมาก็จะเป็นโปรแกรม GSP ค่ะมันเป็นโปรแกรมทางคณิตศาสตร์ก็คือเป็นการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆค่ะก็เดี๋ยวจะเอาเวลาที่เหลือไปพวกทำโจทย์ประมาณนั้น
อันนี้เรียนสายวิทย์คณิตอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้ามีนมที่บ้านก็หยิบไปทานที่โรงเรียนค่ะ
แล้วตอนนี้ไปโรงเรียนใครให้เงินไปเรียน
พ่อกับแม่จะโอนมาค่ะแล้วก็หนูจะ
ช่วงนี้ทางการเงินไม่ค่อยดี เป็นไหนเลย
พูดดังๆ
แต่แม่กับพ่ออะไรไม่อยู่ทั้งคู่ ทำงานที่อื่น
ได้ติดต่อกับแม่ ไม่ติดต่อ พ่อแม่ไม่เป็นคนส่งเสียค่ะเป็นคุณย่าค่ะ
สื่อเรื่องนี้น่าสนใจครับ
คล้ายมันน่ารักเลยค่ะ
คล้ายๆครับ
ตัวแทนโรงเรียนแล้วป่ะ
อันนี้ได้ที่หนึ่งเข้าสอบเข้าม.4 ค่ะ
จบแล้วผลออกได้ที่หนึ่ง
ค่ะได้ที่หนึ่งค่ะ
อยากเป็นโปรแกรมเมอร์
ตัวโปรแกรมนี่เราฝึก
ทำไมเป็นเรียนชนพอยู่
เพราะว่าเหมือนอยู่ใกล้ปิ่นค่ะ
น้องปิ่น
น้องปิ่น
น้องปิ่นทำ
เวลากลับมาบ้านก็จะทบทวนโดยการทำการบ้านเหมือนเป็นการทบทวนบทเรียนที่เราเรียนมาค่ะ วันที่ไปโรงเรียนนะคะ ก็จะตื่น6 โมงค่ะ แล้วก็อาบน้ำกินข้าวอย่างนี้จนรอรถรับส่งค่ะ ถึงงานไหนมันจะครบกำหนดก่อนนะคะก็ไล่ทำจากงานที่มันจะครบกำหนดก่อน แล้วก็ทำไปบ้างแล้วก็พอ ประมาณทุ่มอะไรหนูไม่ได้เรียนพิเศษหนูก็จะมีการซื้อหนังสือมาอ่านเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณพ่อก็สนับสนุนแบบให้เงินไปซื้ออยู่ตลอดนะคะ
ลองเล่าความประทับใจของเราต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ 10
ก็คืออย่างทุนเนี้ยค่ะ เห็นว่ามีจัดมานานแล้วค่ะ
คือทุนนี้ไม่ใช่ทุนเด็กยากจนนั่น
ครัวเรือน20
ของตัวเองมีอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ของผมกับน้องคนละ12 ไร่